สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนเลยนะคะลูก วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไม้นะคะ วันนี้คุณครูไม้จะมาสอนและอธิบายเกี่ยวกับเรื่องคำควบแท้นะคะลูก อย่างที่คุณครูไม้เนี่ยได้ให้ใบงานนักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนต้องศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนนี้ แล้วไปทำใบงานส่งคุณครูไม้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้ความหมายนะคะของคำควบแท้นะคะลูก นักเรียนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคำควบกล้ำเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทใช่ไหมคะ แบ่งเป็นคำควบแท้และควบไม่แท้นะคะ วันนี้คุณครูไม้จะมาอธิบายเฉพาะเรื่องคำควบแท้นะคะลูก อ่ะ เราจะดูทีละเรื่อง อ่ะก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนเลยว่าคำควบแท้เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ อ่ะ คำควบแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะ รอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวน ควบกับพยัญชนะตัวหน้านะคะ ตรงนี้จำไว้เลย ควบกับพยัญชนะตัวหน้า ประสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียง ต้องอ่านออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกัน อ่ะ เราไปดูที่คำที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำกันก่อนเลยนะคะ คำที่มีรอเรือเป็นคำควบกล้ำประกอบด้วย กรอ ขอรอ คอรอ ตรอ ปรอ พรอ นะคะ นอกเหนือจากพยัญชนะเหล่านี้แล้วนะคะ ไม่สามารถใช้รอเรือเป็นคำควบกล้ำได้นะคะ อย่างเช่นคำที่มีหอนำจำไว้เลยว่าไม่ได้เป็นคำควบกล้ำนะคะลูก อ่ะ อย่างเช่นคำว่ากราบ ขรุขระ ครอบครัว ไตร่ตรอง ปรับปรุง พร้อมเพรียง สังเกตว่าเวลาเราออกเสียงเนี่ย ลิ้นมันจะไปแตะที่ไหนลูก พร้อม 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 อ่ะ ลองออกเสียงตามครู พร้อมเพรียง มันจะออกเสียงรอเรือ ชัดเจนนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะลูก รอเรือ ลอลิง รอเรือ ลอลิง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำบ้างนะคะ อ่ะ ต่อนะคะลูก คำที่มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำนะคะ ประกอบด้วย กลอ ขอลอ คอลอ ปลอ แล้วก็พอลอ นะคะ อย่างเช่นคำว่า กลมกลืน ขลุ่ย คล่องแคล่ว เปลี่ยนแปลง เพลิดเพลินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายคำเลยนะคะ ลูกครูไม้ก็ได้ยกตัวอย่างมาให้ดูบางคำนะคะ แต่จำไว้เลยว่าถ้าเห็นพยัญชนะต้นเป็นตอเต่าแล้วตามด้วยลอลิงนะคะ ตอลอไม่เป็นคำควบกล้ำ เวลาอ่านเราจะอ่านออกเสียงอะนะคะ อย่างเช่นคำว่าตลาด ตลก ตลอดนะคะ คำที่ออกเสียงอะไม่เป็นคำควบกล้ำนะคะลูก อ่ะ ต่อไปคำที่มีวอแหวนเป็นคำควบกล้ำนะคะ ประกอบไปด้วย กว ขว แล้วก็คว นะคะ ตัวอย่างคำ อ่ะ แกว่ง กวาด ขว้าง ขวานนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกแต่เดี๋ยวครูไม้จะให้ดูคำนี้นิดนึงนะคะ คำนี้เราอ่านออกเสียงว่าอะไรกันเอ่ย ออกเสียงว่าอะไรคะลูก อ่ะ คำนี้อ่านว่า ขนขวาย ขนขวาย ไม่ใช่ขวนขวาย ถ้าเราอ่านว่าขวนนะคะ มันก็เป็นสระอัว สระอัวไม่เป็นคำควบกล้ำนะคะลูก อ่ะ ต่อไป นอกจากนั้นก็มีควาย เคว้งคว้าง คว่ำ ควาน ความ แขวน อ่ะ ควัน คำว่าควัน ถูกต้องแล้ว คำว่าควันเป็นคำควบกล้ำนะคะ เป็นคำควบแท้ แต่เมื่อไหร่ที่เราตัดไม้หันอากาศออกแบบนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าควร ซึ่งเป็นวอแหวนนะคะ ตรงนี้วอแหวนนี้คือสระอัวนั่นเองนะคะลูก ซึ่งถ้าเป็นสระอัวเป็นคำควบกล้ำไหมคะ อ่ะ ไม่เป็นนะคะลูก เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องแยกแยะให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อควรจำกันเลยดีกว่านะคะ ข้อควรจำนะคะลูก ข้อที่หนึ่ง เวลาสะกดต้องมีพยัญชนะสองตัว ก็คือมีพยัญชนะต้นแล้วตามด้วยรอเรือ ลอลิง แล้วก็วอแหวนนะคะ ก็จะรวมอยู่ในพยัญชนะต้นนั้นนะคะ อย่างเช่น อ่ะ ดูตรงนี้ตัวอย่างกราบ อ่ะ อ่านว่าอะไรคะลูกสะกดว่ากรอเห็นไหมคะ มีกอไก่แล้วก็มีรอเรือ อ่านออกเสียงกรอคือมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะลูก ต่อไปกลาง อ่ะ กลอ ขวานก็ขอวอนะคะ วิธีสังเกต ต่อไปข้อที่สอง ต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำนะคะ ย้ำเลยว่าต้องไม่ใช่คำที่มีหอนำอย่างเช่น รอก หลอก หรูหรา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหอนำไม่เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ม ข้อที่สามต้องไม่อ่านออกเสียงอะนะคะต้องไม่อ่านออกเสียงอะอย่างเช่น อ่ะเมื่อกี้ครูมายกตัวอย่างแล้วอย่างเช่นตะหลาด ปะรอด ตะหลกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องสังเกตแล้วก็ทำความเข้าใจบทเรียนนี้ให้ดีนะคะก่อนที่จะไปทำใบงานนะคะลูก จ๊ะเอ๋มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะช่วงสุดท้ายของเราคือใบงานนี้มีคะแนนนะคะอย่างที่คุณครูไม้ได้แจกใบงานให้กับลูกๆไปแล้วนะคะลูกก็ทำความเข้าใจบทเรียนที่คุณครูไม้ได้สอนไปนะคะแล้วทำใบงานชิ้นนี้โดยถ่ายภาพนะคะส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะอย่าลืมว่าใครทำเสร็จแล้วสามารถส่งได้เลยนะคะย้ำว่าใบงานนี้มีคะแนนสู้ๆตั้งใจนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูไม้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้บ๊ายบายค่ะ